ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เอาฝาสูบไปทำการปาดบ่าวาล์วหรือว่าเจียบ่าวาล์วมานะครับเพื่อนๆนับจากกรณี Honda Scoopy i นะครับ ลูกสูบติดนะครับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับสาเหตุที่เครื่องพังก็เพราะว่าฝุ่นเข้าไปในเครื่องนะครับเขาไม่ต่อสาย หายใจของเครื่องเข้ากับกรองอากาศนะครับทำให้ฝุ่น นะครับวิ่งเข้าไปในเครื่องโดยตรงนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เกิดเป็นปัญหาเครื่องยนต์หลวมแล้วก็น้ำมันเครื่องแห้งในที่สุดนะครับ พอฝุ่นเข้าไปในเครื่องมันก็ไปสร้างความเสียหายให้กับชุด ขาวาล์วใบวาล์วแล้วก็บ่าวาล์วนะครับทำให้ชุดนี้เสียหายทั้งหมดนะครับบ่าวาล์วจมนะครับเพื่อนๆเราก็เลยจำเป็นต้องนะครับเอาบ่าวาล์วไปปาดก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายังสามารถปาดได้นะ ยังไม่ถึงขั้นต้องตีบ่าสวมบ่านะครับเพื่อนๆ ถ้าสึกหรอนิดหน่อยนะครับครั้งแรกนะครับเราอาจจะเอาไปเจียนะครับเอาไปเจียบ่าหรือว่าปาดบ่านั่นเองนะครับถ้า ทำแบบนี้2ครั้ง3ครั้งถ้ามันจมลงไปลึกนะครับเพื่อนๆเราก็จำเป็นต้องทำการตีบ่าวาล์วหรือเปลี่ยนฝาสูบใหม่นะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ทีนี้นะครับ ก็คือนะครับหลังจากที่ นะครับ เราทำการนะครับปาดบ่าวาล์วมานะครับปาดบ่าวาล์วมาทีนี้มันก็จะมีปัญหานะครับที่จะตามมานะครับเพื่อนๆเราต้องทำการตรวจเช็คนะครับถ้าเราไม่ตรวจเช็ค ก็เท่ากับวางยาตัวเองแล้วก็จะทำให้ตัวเองหลงทางแก้ปัญหาหน้างานไม่จบนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆต่อไปก็เป็นการตรวจเช็คนะครับว่าโรงกลึงแต่ละโรงที่ส่งงานเรามานะครับส่งงานให้เรานะครับ จะผ่านไม่ผ่านเรามีวิธีเช็คอย่างที่ เพื่อนๆจะเห็นใน ต่อไปนี้นะครับก็คือการเช็ควาล์วรั่วนั่นเองนะครับ ระหว่างวาล์วซึมกับวาล์วรั่วมันคนละเรื่องกันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเคสแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆจะเห็นดังต่อไปนี้เพื่อนๆเห็นอะไรแวบๆบ้าง เห็นบ่นั่นเห็นแสงไหม นะครับอันนี้ผมดึงตูดวาล์วขึ้นมาสนิทแล้วนะ ดึงตูดวาล์วขึ้นมาสนิทแล้วนะครับเพื่อนๆผมเอาไฟฉายส่องเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นแสงลอดใบวาล์วขึ้นมาถูกต้องไหม นะครับแสงที่ลอดขึ้นมานั่นหมายความว่า นะครับนั่นหมายความว่าเขาปาดบ่าวาล์วมาเอียงแน่นอน ปาดบ่าวาล์วมาเอียงนะครับ เขาปาดฝั่งที่เป็นแสงลอดนี่มันลึกนะครับเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่งมันจะสูงนะครับมันจะไม่เรียบนะครับเพื่อนๆ กรณีแบบนี้นะครับถ้า เราไม่ตรวจเช็คดีๆถ้าเราไม่ลองวาล์วก่อนประกอบนี่ นะครับมันจะมีปัญหาตามมานะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถไม่มีกำลังอัดรถสตาร์ทไม่ติด นะครับหรือว่าถ้ามันรั่วเยอะๆรถมันติดอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่า รอบเดินเบามันจะไม่นิ่งรอบเดินเบามันจะสวิงขึ้นขึ้นลงลงหรือที่เขาเรียกว่าอาการเครื่องยนต์กระพือนั่นเองนะครับเพื่อนๆในกรณีเคสแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเทเบนซินลงไปในรูเนี่ยรูที่เราส่องนะครับ เบนซินจะไหลออกหมดเลยนะครับ เบนซินจะไหลโจกออกไปหมดเลยไหลออกฝั่งโน้นแหละนะครับฝั่งใบวาล์วนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ซึมนะไหลออกไปทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆถ้ากรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้ารั่วขนาดนี้นะครับอย่าไปคิดว่ารถมันจะติดนะครับรถไม่ติดนะครับอย่าไปวางยาตัวเองนะครับเวลาไปปาดบ่าวาล์วมาเราก็ต้องเช็คอย่างนี้ทุกครั้งทุกคันนะครับ ผมไม่เคยไว้ใจนะครับ ช่างกลึงผมก็ไม่ไว้ใจไม่ว่าจะเป็นช่างปาดบ่าวาล์วหรือว่าช่างคว้านนะครับ ซ่อมรถ100 คันนะครับ จะเจออยู่ ไม่กี่คันนะครับที่เขาปาดบ่ามาแล้วไม่จำเป็นต้องบดวาล์วนะครับไม่กี่คัน นะครับ บางครั้งบางทีเขาบอกเขาบดมาให้นะครับเพื่อนๆแต่พอเอามาถึงบ้านแล้วมาถึงร้านเราแล้วนะครับมาล้างออกเขาก็ไม่ได้บดมานี่มีร่องรอยบดแต่มันไม่อยู่ไง นะครับเพราะว่าร้านบางร้านนะครับเพื่อนๆเวลาเขาลอง เขาบดให้ก็จริงครับแต่ว่าเวลาเขาลองวาล์วน่ะ เขาเอาน้ำมันเครื่องเทลงไป เขาไม่ได้เอาน้ำมันเบนซินเท นะครับถ้าเอาน้ำมันเบนซินเทยังไงก็ไหลครับแต่ถ้าเอาน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันหนืดมันไม่ไหลครับเพื่อนๆนะครับดูดีๆด้วยนะครับเวลาเอามาถึงบ้านเรานะครับถึงร้านเราเราก็ต้องเช็คเห็นไหมเนี่ย อันนี้ไอเสียนะครับเพื่อนๆ ถ้ารั่วแบบนี้ทั้งไอดีไอเสียเครื่องยนต์จะติดไหมล่ะ ผมว่าไม่ติดนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทำการตรวจเช็คด้วยหลังจากที่เราไปทำการเจียบ่าตีบ่า ทำอะไรเกี่ยวกับบ่าวาล์วมาก็ตามแต่นะครับให้ทำการตรวจเช็คแบบนี้เด้อ นะครับ บางครั้งบางที ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า บ่าวาล์วเขาอาจจะทำมาดี แต่ใบวาล์วของเราอาจจะคดก็ได้ ดูดีๆอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆเคยเจอเคสใบวาล์วตกสเปคใบวาล์ว คดมาจากโรงงานนะครับอันนั้น ถ้าใบวาล์วคดไม่ต้องไปบดนะครับบดยังไงก็ไม่อยู่หรอกนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนตัวใหม่เถอะนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ผมก็ทำการเช็คบูชขาวาล์วนะครับบูชขาวาล์ว ID ไม่โยกเลยซ้ายขวาไม่โยกนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าบูชขาวาล์วไอดีแน่นนะครับบูชขาวาล์วไอเสียจะขยับได้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่า วาล์วไอเสียเขาจะออกแบบมาเผื่อนะครับเผื่อการขยายตัวของก้านวาล์วด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อโดนความร้อนนะครับทีนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือชุดมีดปาดบ่าวาล์วหรือว่าหินเพชรกัดหน้าวาล์วหรือใบวาล์วบ่าวาล์วนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไอหินเพชรตัวนี้นะครับจะใช้ในการทำความสะอาดบ่าวาล์วเก็บตามดนะครับให้เรียบนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปบดอีกรอบนึงนะครับ นี่ในชุด มีดปาดบ่าวาล์ว ในชุดมีดปาดบ่าวาล์วนี้นะครับจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ในวันนี้ก็ดูวิธีการปาดไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็มาเก็บงานจากที่เขาทำพลาดมานั่นแหละนะครับเพื่อนๆเก็บงานที่เขาทำพลาดมานั่นแหละนะครับเก็บให้เรียบก่อน นะครับก่อนที่เราจะไปบดอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆก็คือกัดลงให้เสมอกันนะครับ นี่นะครับก็กัดแบบนี้แหละนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเพื่อนๆหมุนไปหมุนมานะครับ นี่เราก็จะกัดออกแบบนี้แหละนะครับเพื่อเป็นการปรับหน้าวาล์วให้เรียบนะครับหินเพชรตัวนี้โอ้คมดีนะครับเพื่อนๆหมุนไม่กี่รอบก็ ถือว่า หมดเลยหมดรอยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นตามดลึกๆเนี่ยหมุน 2-3 รอบก็หมดแล้วนะครับรอยนะครับอันนี้ก็หมุนไม่เยอะนะครับเพื่อนๆหมุนไม่กี่รอบก็หมดแล้วนะครับตามด นะครับ รอยที่เขาปาดมาไม่หมด <laughs> นะครับพูดผิดเด้อนะครับ นี่แหละนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในงานซ่อมนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่างานกินหมูนะงานซ่อมรถนะครับ ถ้าคนที่ละเอียดทำงานละเอียดเหมือนผมนะครับเพื่อนๆ นะครับเขาก็จะเช็คเหมือนกันทุกจุดอย่างนี้แหละนะครับ แต่ก็นะครับมิวายแหละขนาดเราเช็คงานหน้างานละเอียดขนาดนี้ยังมีความผิดพลาดนะครับ พลาดยังไงพลาดบางครั้งบางทีพลาดมาจากกรณีที่ว่า เราไม่ได้เป็นผู้ผลิตอะไรเองนะครับเราเป็นเพียงคนประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นมันผิดพลาดมาจากโรงงานก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการ กัดหน้าวาล์วไปแล้วทีนี้ก็เอาเบนซินมากรอกนะครับเพื่อเช็คว่า มันรั่วมันยังรั่วอยู่อีกไหมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็เอาเบนซินมากรอกตรงท่อไอดีนะครับเอามือกดดันไว้แบบนี้นะครับถ้าไม่ไหล ถ้าไม่ไหลหรือว่า แค่ซึมๆนะครับแค่ซึมๆเราก็บดอีกนิดหน่อยนะครับมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะครับที่ เรากัดบ่าวาล์วแล้วนะครับเอาวาล์วมาสวมแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่ จะไม่รั่วนะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามีซึมนิดๆเราก็ทำการบดอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ก็ต้องเช็คก่อนนะครับถ้ายังรั่วแบบชนิดที่ว่าเทเบนซินลงไปไหลออกหมดเลยอันนี้ก็คงต้องเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับก็ต้องเช็คทั้ง ไอดี และก็ไอเสียนะครับเพื่อนๆ เคสนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องซึมอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำการบดวาล์วกันจะมีเทคนิคและวิธีการบดกี่แบบเดี๋ยวมาติดตามในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ